สวัสดีครับพ่อบ้าน168นะครับ ก็วันนี้เราพูดถึงไมค์ เสร็จแล้วเราก็จะต่อเรื่องของตัวกล้อง Webcam นะครับ ซึ่งที่เราชัดที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันเป็น Canon D77 77D ซึ่งมันชัดมาก แต่คราวนี้ เราจะมีตัวช่วยหลายตัวช่วย 1 OBS เนี่ยมันฉลาดนะ มันสามารถต่อได้หลายแคมรา คุณแค่เปลี่ยนแค่ property ของมันแล้วก็เลือกสินค้า แต่เพียงแต่มีข้อแม้ว่าสมมุติใช้นี่แล้ว 1 ตัวไม่สามารถใส่ตัวที่ 2 ได้ ยกเว้นคุณต้องไปซื้อ capture จ้าตัวละ 6-7 พัน แต่ สามารถใช้ไอ้นี่พร้อมกันได้ 2 กล้อง ตอนนี้สาย USB ผมเต็ม USB ผมฮับไม่เต็ม ถ้างั้นแล้วเราก็พูดเลยดีกว่า โอเค เราพูดถึงสเปคเลย ถามว่าทำไมเราซื้อไอ้ตัวสเปคตัวนี้เข้ามานะครับ เนื่องจากว่า มันง่ายในการใช้งาน คือมันไม่ต้องใช้ตัวกล้องตัวแปลงอะไรเลยอะ แล้วสเปคมันขั้นเทพเลยอะ ราคาถูกมาก ปกติเราจะรู้จัก Logitech ไอ้ Logitech อะ ที่เป็นเมาส์ มันจะมีตัวท็อปของตัวของ USB นะครับ ที่เป็น ตัวของ Webcam เนี่ย ตัวหนึ่ง background ประมาณ 2,000 กว่าบาท แต่ว่าถ้าตัวท็อปมันรุ่น 6-7 พัน ถามว่าในระดับช่วงนี้ที่เกิดโควิด เราไม่สามารถซื้อตัวแพงๆ 6-7 พันได้ แต่ว่าไอ้แค่เนี่ยมันก็พอใช้สับ การเรียนแล้ว เพียงพอแล้ว มองหน้าชัดเจน เดี๋ยวเราลองเลยดีกว่า 2 ตัวเนี้ยเผอิญว่าตัวเนี้ยโชคร้ายที่ผมได้มา เดี๋ยวให้ลองแต่ว่ามันจะมีภาพเบลอๆนิดนึงนะ เพราะตัวนี้เราต้องส่งเคลมคืนประกันเขา มันดีจริงๆสเปค คุ้มค่าคุ้มราคา อ่ะ ลืมบอกไป ตัวนี้ 790 บาท บวกค่าส่ง 22 บาท ตัวนี้ได้มา 990 ค่าส่ง 22 บาทนะครับ คุณก็ไปหาเองในเว็บไซต์ สเปคนี่คือขั้นเทพนะ ถามว่ามันเหลือๆสับการ learning เรียน ในบ้าน ชัดกว่าไอ้กล้องของไอ้ Lenovo ผมเยอะเลย นะครับ สเปคมันเนี่ยผมดูใกล้ๆกันอ่ะเนี่ย โอ้โห สเปคมันแรงมาก ดีมาก จริงๆมันออกแบบมาเป็น ผมเรียกว่าต้องเป็นว่าซูเปอร์ดีกว่า เดิมทีเนี่ย มันได้แค่ 1080p นะ แต่เอาใช้จริงๆนะมันเกิน เดี๋ยวผมทำให้คุณดูเลย แต่แบตผมใกล้หมดแล้วแหละ เอาสับเลยดีกว่า โอเค ขออนุญาตตัดออกเลย ตัดเลย ตัด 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 โอเค ผมเปลี่ยน ขออนุญาตเปลี่ยนตัวนี้มาเป็นตัวฮัก โอเค ตัวนี้ออกละ ได้ปะทันไหม แบตผมจะหมดละ ทันไหม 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 เดี๋ยวขอเราลองดูก่อนแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตผม setting แป๊บหนึ่ง โอเค Webcam มาไหม โอเค ตัวนี้มา ตัวนี้คือตัวของ Hoco เดี๋ยวผมเสียบ2ตัวให้ดูเดี๋ยวผมถอดเมาส์ออกก่อนดีกว่า ถอดทิ้งเมาส์สายแลนหลุดละ ไม่เป็นไร คือจุดเด่นของตัวนี้นะ มันดีมากเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่าดีแล้วมันถูกด้วย แล้ว adapt ง่ายมาก ผมตั้งใส่เมาส์ข้างล่างก็ได้ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันเมาส์เป็นอย่างไรนะครับ ว้ากิ้งไปละ กิ้งไปละ โอเค เรามาดูอีกตัวหนึ่งของ มาตรฐานเกม EVA ไอตัว EVA ตัวเนี้ยนะ ถามสเปคมันดีไหมมันดีมากเลยมาพร้อมกับตัวนี้ขีดปุ๊บแล้วมันใช้งานได้ แต่ด้านเผอิญของผม1ในพันมั้งเบลอเบลอเบลอเดี๋ยวผมไม่ให้คุณว่าดูมันเบลอยังไง ข้อดีของมันนะอันนี้ผมให้ดูนะ เนี่ยมัน auto zoom นะอ่ะเมาส์ผมลืมถอดล็อกละ ตัวนี้เรามาปรับดูที่ property ของมัน มันดียังไง นี่ไงที่ผมบอกคุณว่า อ่ะหลุดละ ไม่มันได้ยินเสียงข้างนอกเลยเนี่ย เสียงฟ้าร้องอยู่ โอ้สเปคเนี่ยเห็นไหม มันเกิน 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 จริงๆเนี่ยสเปคเนี่ยเขียนข้างกล่องมันเขียนไว้เลย ตัวนี้คือของ Hoco สเปคของมันนะครับ เนี่ย ผมลองไปดูนี่ของแท้นะ ไม่ใช่ของก๊อปมันเขียนแล้วมีผู้นำเข้าด้วยเอาไปดูเองแล้วกันนะคนนำเข้าคนขาย เบอร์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  search เอาอะไรป่ะ สเปคเซนเจิ้น 2K ครับบอกตี 2K สามารถตั้งได้สูงสุดที่ 2,500 เนี่ยครับ ตอนนี้ที่เราใช้อยู่เนี่ยโหชัดมาก ชัดจริงๆนะ อันนี้แสงไฟมันเยอะมันเบิร์นเนี่ย มี glow วิ่ง เดี๋ยวเราอธิบายเรื่อง glow วิ่งกันวันหลัง กับ EVA EVA เดี๋ยวผมลองดูเสียบสายดูดิ มันจะเบลอเบลอ นิดนึง แจ็คพอตไปนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวผมซูมไปตรงนู้นนะ ออกข้างนอกแล้วกัน เปิด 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 มาแล้ว มาไหม เราแบ่งครึ่งจอกันดีกว่านะ อ่ะ ผมไมค์ตัวนี้ลงมานิดนึง นี่ผมย่อตัวนี้ลงมา ไป resize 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 เป็นไงนะ กดปุ๊บ แล้วก็ resize มือใหม่ นั่นไง เห็นตัวหนึ่งแล้ว เฮ้ยนั่นกล้องเหรอวะ กล้องแคนนอน โอเค แต่แคนนอนมันดับไปแล้ว เอาเราไฮมันก่อนดีกว่า งง ไฮไปแล้ว ไม่เป็นไร เราไฮไปแล้ว โอเค ก็จะเห็น background เรา เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไปดูตัว property ของมัน ของไอตัวสเปคตัว EGA ถามมันชัดหรือเปล่า เฮ้ย ชัดขั้นเทพนะ ทั้งสองตัวเลย แต่มันมีจุดดีจุดเสีย เดี๋ยวผมชี้ให้ดู จุดดีจุดเสียไม่เหมือนกัน เฮ้ย EVA ไม่ขึ้นเว้ย ไม่ขึ้นเว้ย ขึ้นไหมขึ้นไหม มาแล้ว เดี๋ยวผมจะคุณดูสองกล้องเดี๋ยวเอาไอ้กล้องนี้หลบไปข้างบนก่อน ย่อลงก่อนแป๊บนึง โอเค โอ้ เอาใหม่หลุดแซดอะไรหลุดว่า เดี๋ยว เอา EVA ขึ้นก่อนEVA นี้ ขึ้นไปมุม นี่โอเค ไม่ไปอีก นี่อะไรวะ เอาเราจะเอาตัวนี้เดี๋ยวเอาใหม่ลองดู เนื่องจาก layer ผมเยอะมากนะผมทำตัว test ว้า ผมทำตัว test อยู่ค่อยๆขึ้น โอเค สองตัวนี้มันยังมีจุดต่างกันนิดนึง ข้างหลังเบลอแล้วทั้งมัน เนี่ยเห็นไหม ภาพที่มันได้ตรงนี้มันจะเบลอเดี๋ยวผมจะชี้คุณดูเนี่ย อันนี้แจ็คพอต1 ใน 100เลยเบลอทั้งเส้นเลยเนี่ย วิวเนี่ยก็เส้น จุดที่มันต่างกันระหว่างสองกล้องนี้นะครับก็คือ ความโค้งของตัวเลนส์มันเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวขอบของกระจกแล้วกัน เห็นไหมมันไม่เป็นเส้นตรงเนี่ยสองไอ้เส้นเนี่ยไม่เป็นเส้นตรงเลย เนี่ยเส้นเนี่ยไม่เป็นเส้นตรงมันเป็นเส้นโค้งแต่ดูของ EVA นะ ตรงแดวเลย เป๊ะ เป๊ะ หมายความว่าเลนมันใช้เลนคนละแบบกัน คือความโค้งอ่ะมันไม่เท่ากันมันคนละอย่างกันเราก็มาดูห้องโดยรวมของใช้ตัวนี้นะเนี่ยเราจะมีโบ๊ะไฟ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพูดกัน ทำไมไม่ต้องใช้ glowing ใช้แล้วมันน่าสวยยังไงไม่ใช้แล้วมันเป็นไงเดี๋ยวเราดับทีรวมพรุ่งนี้แล้วทำไมมันต้องเป็นมุมนั้น เรามีโกบของตัวนะแล้วข้างๆ background ไม่พอมีนี่อีก100 วัตต์ สองข้างเลยซ้ายแล้วก็ขวานะครับ เรามีฉากเขียวเดี๋ยวเรามาเล่นฉากเขียวคราวหน้าแล้วกับฉากขาว ฉากเขียวเราเดี๋ยวไปยานอวกาศกันคราวหน้านะครับ ซึ่งถามว่า2ตัวนี้มันดียังไงมันต่างไงมันก็ ถ้าถามผมนะ EGA นี่ชัดนะ ด้านขวามือไอ้ตัวเล็กเนี่ย มองสั่งก่อน EGA เนี่ยชัดมากเลยแล้วก็ความคมของเส้นมันคมมาก แต่ราคามันก็ต่างกัน200 บาทไอ้ตัวนี้ถูกกว่า200 Hoco นั้นถูกกว่า200ของหายากมาก นะครับแล้วมันมีแท่นเหมือนกันเห็นไหมลองดูแท่นทั้งคู่เลยเดี๋ยวผมให้ดูแท่นเจาะไหมแท่นต่อเอากล้องนี้ส่องแล้วกันเอากล้องไหนวะฮาโก้ นี่ส่องเป็นเจาะ ไอ้ท่อนนี้ก็มีเหมือนกันนี่ ผมใส่เมาส์ยึดกับอะไรยึดกับไอ้นี่ได้ ขาตั้ง จะไปไหนก็ได้หรือตัวนี้มันจะยึดกับกำแพงตรงนี้ก็ได้ ยึดข้างบนเนี่ย ข้างหลังผมเนี่ย มันก็ตั้งได้เหมือนกันแต่มันก็ ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยสวยนะครับ ซึ่งถามว่ามันใช้งานได้เปล่าในระบบไม่เกิน1,000อ่ะ ผมคิดว่ามันตอบโจทย์ในการใช้งาน สำหรับการเรียนรู้ทำวิดีโอคลิปทำขายของ ซูมเนี่ยชัดนะเดี๋ยวเราดูอ่ะผมให้ดูตัวนี้แหละแดงๆเนี่ย เนี่ย มันชัดกันไหนอ่ะอ่านได้อ่ะ อ่านออกรู้รีวิวได้เห็น auto พวกนี้เป็น auto พวกนี้มันเป็น auto หมด auto focus นะครับเดี๋ยวลองดูเทียบกันนะสองตัวนี้เทียบแดงๆด้วยกัน เนี่ยตัวนี้ผมชอบ ตัวนี้มันคมมากเลย EGV แล้วมันโฟกัสมันไวกว่านะความรู้สึกผมนี่ความรู้สึกนะ โฟกัสมันจะปรับปุ๊บมันจะไวมากเลยมันจะปรับปุ๊บแล้วเมื่อกี้เราลองทำตัวซูมใกล้ๆไกลๆแล้วแต่เนื่องจากว่าตัวนี้มันคงเสียจริงๆส่งไปเคลมละ นั่นน่ะมันจะชัดแบบนี้เห็นไหมกล่องทั้งคู่ มองด้านหลังก็ได้อะ เนี่ยมองผู้นำเข้าเลยโอ้ ชัดเจน เดี๋ยว ไหวไม่ได้ เห็นไหม เบอร์ โฟกัสบอได้ เบอร์ไม่ได้เห็นแต่ข้างบนเห็นไหมข้างล่างมาละ ชัดเจนเห็นไหมข้างล่างชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวผมลองลากเปลี่ยนเข้าไปข้างบนแล้วกัน เดี๋ยวดูดิดูผู้นำเข้าชัดเจนไหม โอ้มันใช้เวลาเนาะ ถอยออกเนาะชัดเจนแล้วเห็นไหมเนี่ย ใช้เวลานิดนึงแต่ถามว่าไวหรือเปล่าไวนะแต่มันจะข้อเสียแม่ง auto ตลอดเลยสังเกตไหม ต้องระวังนิดนึง ต้องระวังนิดนึงหาโฟกัสดีๆนิ่งๆโฟกัสนิ่งๆดีๆ สองตัวเห็นไหมต่างกัน วางเท่ากันนะวางจุดไม่ต่างกันนะนิดนึงห่างกันนิดนึง เนี่ยความไวความอะไรดูกันถ้าถามผมตกใจว่าอะไรผมคิดว่าน่าจะสเปค EGV ด้านจะสวยกว่าเราดูจากรูปร่างมันความคงทนทานประกัน2 ปีแต่ผมได้ใช้ของคุณแล้วแหละ เสียแน่นอน แน่นอนเนี่ยบริษัทเนี่ยเสีย ส่วนฮาโคประกันร้านค้า1 ปี ร้านอยู่ไหนผมก็ไม่รู้เคลมยังไงก็ไม่รู้ แล้วจะเคลมได้ไหมก็ไม่รู้แต่ รู้ไอเนี่ยมันมีตัวแทนนำเข้าแน่นอน เห็นเต็มๆผู้นำเข้าอยู่สุภาลัย ชัดเจน เดี๋ยวลองซูมดูนะ เห็นไหม ไม่เห็นนะ เห็นไหมซูมนำเข้าเห็นไหมไม่เห็น เบลอ เพราะฉะนั้นแค่นี้แหละครับจบแล้วลองใช้งานจริงๆเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ